เมื่อก่อนนี้เมื่อก่อนนี้จะเลอก็ไม่เป็นไรจะผายลมก็ไม่เป็นไร
ใช่ไหม เออเดี๋ยวนี้ทำอะไรนิดนึงแบบโอ้โหบ่น
ไม่เคยว่าเลย บ่น <chuckles> แค่หายใจแรงก็ผิดแล้ว
เออผิดแล้วนะ
เออ
เวลาที่เขาหมดใจเนี่ยนะเป็นไหมเขาจะแบบไม่ค่อยอดทนกับเราอะ
อืม
เป็นป่ะเออแต่ก่อนเนี่ยพูดอะไรน้ำไหลไฟดับจะด่าเขายังไงเขาก็เฉย เดี๋ยวนี้เป็นไงสมมุติพอเรา แบบคันปุ๊บหรือตัวเหนียวเหนียวไปแตะโดนเขานิดนึงโอ้โหหงุดหงิด
เออ
ฟาดงวงฟาดงางแบบ
อา
อะไรวะเนี่ยตัวเหนียวเหนียวไม่รู้จักอาบน้ำอ่าไปบ่นไปเรื่อย
อืม
ความอดทนต่ำเออความอดทนต่ำ
บางคนนี่แค่ บางคนนี่เอ่อ พอเราแบบเดิน เดินแล้วแบบว่าลงส้นเท้านิดหนึ่ง ก็บอกว่าเราเนี่ยเดินแบบเดินดังแล้วนะ
เดินกระแทก
เออ แค่เดินนี่ก็คือโดนดุแล้ว
อ่า บางทีปิดประตูก็หาว่าปิดประตูแรงปิดประตูอย่างนี้ทำไมอยากให้ประตูมันพังเหรอเอาประตูมันก็เป็นแบบนี้
อืม อา
นะครับอ่ะจดจดจดนะฮะ <laughs> จด
จดๆ
จดจดจด
<laughs> เออ
นะฮะ
<chuckles>
เออหรืออย่างบางคนนี่หนักเลยนะบางคนนี่เคยเจอบางเคสแบบว่าหายใจหายใจแรงโอ้โหทำไมคุณหายใจอย่างนี้อ๋อหายใจแรงก็ว่าอีก
นะ เออผิดไปหมด
คือเรียกว่าทำอะไรก็ผิดไปหมดเนี่ยแหละมันคือสัญญาณของความหมดใจมันแปลว่า
ใช่
เขาอะรู้สึกว่าทุกอย่างที่เราทำเนี่ยคือเขามีอคติกับทุกอย่างที่เราทำเพราะนั้น
อืม
เราอย่าเอาความคิดเราไปใส่กับอารมณ์ความรู้สึกของเขานะ
อืม
ไม่อย่างนั้นเราจะไปรู้สึกว่าเรากำลังด้อยค่าตัวเอง
อา
ต้องเข้าใจว่าความคิดของเขาไม่เที่ยงตรงและเหมือนตาชั่งในสมองเขาเสียเออต้องคิดอย่างนี้ นะเออเก็ตไหมเก็ตไหม
ใช่ ก็คือถ้า ถ้าเราโดนแบบเนี้ยนะ ส่วนใหญ่แล้วก็จะเสียใจ ใช่ไหม จะเสียใจแล้วก็ตีโพยตีพายโวยวายแบบ
เออ
แล้วก็เล่นใหญ่เลย เพราะว่าเรารับ
ใช่
เรารับการเปลี่ยนแปลงนี้ไม่ได้ ใช่ไหมแต่สิ่งที่ควรทำคือกลับมาตั้งสติก่อน
อืม เออ
แล้วก็ค่อยๆดู ค่อยๆพิจารณาว่า โอเค ตอนนี้ตาชั่งเขามัน มันหย่อนแล้วนะ
ใช่แล้วมันเกิดจากอะไรใช่แล้วมันเกิดจากอะไรว่าเอ๊ะทำไมมันถึงเขาอยู่ดีๆมาหมดใจได้ไงวะ
ตาชั่งไม่เที่ยงตรงเออ เมื่อก่อนนี้ เมื่อก่อนนี้จะเลอก็ไม่เป็นไร
ใช่ไหม
จะผายลมก็ไม่เป็นไร
เออเดี๋ยวนี้ทำอะไรนิดนึงแบบโอ้โหบ่น
ไม่เคยว่าเลย บ่น <chuckles> แค่หายใจแรงก็ผิดแล้ว
เออผิดแล้วนะ
เออ
กระพริบตาแรงก็ไม่ได้อายแชโดว์หล่น อะไรก็ไม่รู้คือแบบบ่นทุกอย่างทุกสิ่งนะครับอันนี้มันแปลว่าเขาหมดใจแล้วเขาไม่มีพื้นที่ปลอดภัยสำหรับเราเลยไม่มีพื้นที่ให้เราทำผิดไม่มีพื้นที่ให้เราแบบรู้สึกว่าเฮ้ยเราเราจะทำอะไรนี่คือผิดไปหมด
<laughs> เออ นะ อืม
นะ มันมันคือเขาถูกคนเดียวเพราะนั้นเราจะยิ่งอึดอัด
ถ้าเป็นแบบนี้มันแปลว่า มันแปลว่านะ เขาเนี่ยมีตัวเปรียบเทียบ
เออ
นะ เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าความรู้สึกของเขาที่มีต่อเรามันค่อยๆลดลงอะ
อืม
มันจะต้องไปเติมกับคนอื่น
อ
เอือ อันเนี้ยคือขอให้
ม
ขอให้ เอ่อ คิดเอาไว้เลยว่ามันอาจจะมีอะไรในกอไผ่แล้ว
ใช่
ปรึกษาในเบื้องต้นไม่มีค่าใช้จ่ายนะ เพียงแค่ว่ากดที่โปรไฟล์นะคะแล้วก็มันจะมีลิงก์อยู่ทักโค้ชมาได้เลย
อืม
ถ้าเจอปัญหาแฟนเฉยชา
อืม
แฟนนอกใจ แฟนมีมือที่สาม อยากจะกลับมานะคะ มาเป็นครอบครัวเนี่ย ทักโค้ชให้คำปรึกษาได้เลยค่ะ